สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ รถพี่จากกรุงเทพนะครับ ส่งมาไปรษณีย์นะครับ วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับนี่ครับ ก็ของเดิมสตาร์ทติดยากมาก เครื่องดัง แล้วก็น้ำมันไหลท่วมหมดเลยนะครับ อย่างที่ลงไปนะครับ อี พี ที่แล้ว อี พี นี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือไปล้างให้นะครับ อันนี้ก็น้ำยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องใส่น้ำยาหล่อเย็นให้นะครับ กันสนิมด้วยนะครับ อ่ะ เอฟขันตรงนี้พี่หน่อย เพราะว่าฝาหม้อน้ำพี่แกผุนะครับ ที่ผมให้ดูไปนะครับ เมื่อวานนี้ครับ ซื้อฝาแท้มาเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดี๋ยวฝาเก่า ฝาเก่าทิ้งไปแล้วนะครับ จะให้ดูสภาพว่าผุหมดเลย อันนี้ลูกสูบนะครับ ที่ติดนะครับ อันนี้ก็ผ่าเครื่องให้หมดเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ เพิ่งจะประกอบไปนะครับ นี่ เดี๋ยวไปล้างให้นะครับ คอนเซปต์ของผมก็คือถ้ารถฟิตใหม่แบบนี้นะครับ จะต้องสตาร์ททีเดียวติดนะครับ หรือไม่เกินสามทีติดนะครับ ถ้าสตาร์ทสิบนาทีนี่ไม่โอเคผมรื้อใหม่หมดเลยนะครับ ก็เครื่องต้องฟิตนะครับ เครื่องต้องฟิต ส่วนจะเงียบหรือจะมีเสียงนิดหน่อยอันนี้ก็ตามอายุการใช้งานเบ้าแข็งสึกหรอบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อแล้วนะครับ การเกินนะครับ ลูกปืนใหม่หมดนะครับ มันต้องเงียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ เพราะฝาหม้อน้ำผุเพิ่งเบิกมาครับ ฝาแท้เลยนะครับ ก็ของเก่านะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นสนิมผุหัก หักหมดเลย ไม่ต้องบิดเลยนะครับ เอาออกเนี่ย ดึงออกเบาๆหลุดหมดเลยนะครับ ก็เกิดปัญหาน้ำแห้งนะครับ พอน้ำแห้งก็น็อกครับรถพวกนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราขันสายหม้อน้ำเสร็จก่อน สตาร์ททีเดียวต้องติดนะครับ จะโช้คจะถ้าอากาศเย็นโช้คก็ต้องทีสองทีติดนะครับ จะไม่เกินสามทีนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้ระบบไฟค่อนข้างเจ๋งนะครับ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยน้ำมันจะลงดีมากเลย อ่ะไหนลองสตาร์ทดิ อันนี้เครื่องยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ เพิ่งประกอบ เพิ่งประกอบขี่นะครับ เนี่ยครับ เพิ่งขันน็อตใหม่ๆเลยนะครับกำลังประกอบ อ่ะไหนลองสตาร์ทหน่อย อ่ะลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปล้างส่งงานให้พี่เขาแล้วนะครับ อ่า นี่ครับคันสตาร์ทสองล็อก อ้าวหนึ่งที่สองที่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ลืมอะไรเปล่า อ๋อ ลืมกุญแจครับ แหมใจหายเลย คุยไว้ คุยไว้เยอะนะครับ อ่า ดับใหม่ อ่ะ เปิดสตาร์ทใหม่ ลืมเปิดกุญแจนะครับ ให้สตาร์ทก็สตาร์ทจริงๆนะครับ ไม่ได้เปิดกุญแจ อ่า นี่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เผื่อฟลุก เผื่อฟลุกนะครับ อ่ะ ทีที่สามถ้าติดนี่ไม่ใช่ฟลุกแล้วนะครับ แสดงว่าฝีมือครับ อ่า ติดครับ ไม่ต้องโช้คด้วยนะครับ อ่า ไม่ต้องโช้คด้วย เร่งเร่งหน่อย นี่น้ำยังไม่ได้ใส่นะครับ โอ้ย สุดนะครับ เร่งยาวๆหน่อย โอ้โหเนี่ยครับ เครื่องเงียบกริบเลยครับ นี่น้ำยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ ยังไม่ได้เข้าเครื่องเลย เพราะว่าความร้อนไม่เกินสี่สิบไม่เป็นไรนะครับ เทอร์โมยังไม่ทำงานนะครับ เทอร์โมยังไม่ทำงาน เทอร์โมทำงานประมาณแปดสิบนะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำฝาโก่งนะครับ อันนี้เครื่องยังเย็นอยู่นะครับ ตอนร้อนใครอย่าไปเบิ้ลอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวฝาโก่งนะครับ โทษผมไม่ได้นะ ว่าผมเบิ้ลตามผมอีกอะไรเงี้ย นะครับ โอ้โห รอบมาดีมากครับ รอบมาดีมากๆนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ ทั้งรถทั้งงานเครื่องนะครับ จัดให้กิ๊บกิ๊บเงียบๆเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ใหม่ๆนะครับ ก็ใช้ไปอีกหลายปีนะครับ ฝ่าจะมาฟิตเครื่องกันอีกนะครับ ก็ขอบคุณพี่ลูกค้าคนนี้ด้วยนะครับ อุตส่าห์ส่งไปรษณีย์มาให้ผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมห่อส่งไปรษณีย์กลับให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ